สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็น ลูกค้า FC หน้าเก่าหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกค้าที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้การ ต้อนรับสนับสนุนช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ยังมีการ ดูช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ตลอดขอขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ เรามาเริ่มดูดวงกันนะคะอันนี้จะเป็นดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม 2563 นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วเรามาเริ่มดูไพ่พลังงานแถวแรกของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ The Lover นะคะได้ไพ่ Judgment ได้ไพ่1ดาบ The Tower แล้วก็ราชาถ้วย จากพลังงานที่ขึ้นอาจารย์มองว่าชาวราศีสิงห์บางท่านเนาะได้ตัดสินใจ The Tower หักดิบจบความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งไปแล้วอะนะคุณ อาจจะยื้อกับเขามาสักพักแล้วจนมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว นะคะคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่และตอนนี้คุณกำลังเจอใครดีๆเข้ามานะคะทำให้คุณเริ่มมีชีวิตชีวามีความสุขมากมายเลยอะไพ่ Lover นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขจริงๆอะค่ะเห็นภาพนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นไพ่เหมือนคุณมีสักขีพยาน มีภาพนางฟ้าที่เหมือนกางปีกออก นะคะ คอยโอบอุ้ม คุณกับคนคนนี้ให้รักกันและมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มากขึ้น ยกระดับความสัมพันธ์มากขึ้น อาจจะไปถึงขั้นมั่นหมาย แต่งงานเป็นคู่ชีวิตในอนาคตได้เลยอ่ะไพ่ขึ้นประมาณนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่ฝั่งคนรัก ถ้าเป็นฝั่งคนปัจจุบันอาจารย์มองว่ารักกันดีอยู่แล้วอ่ะแต่จะมีคนในอดีตที่ตอนเนี้ย เขารู้แล้วว่า เขาอ่ะทำผิดกับคุณนะไพ่สังฆราชสำนึกผิดเนี่ยนั่งคอตกเลยอ่ะ เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับละ เดทการสูญเสีย การที่คุณบอกเลิกหรือคุณตัดจบกับเขาอ่ะ นะคะเขาเพิ่งจะคิดได้อ่ะ คิดได้เมื่อมันสายไปไหมล่ะ นะ9เหรียญ ความเหงาความโดดเดี่ยวหมายเลข9 2ใบ9เหรียญ9ไม้เท้า กำลังมาครอบงำจิตใจเขาอยู่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ความรัก พิษของความรักที่ ความผิดหวัง เกิดขึ้นกับเขาบ้างแล้วเป็นยังไงเขารู้รสชาติมันอยู่ตอนนี้ เขาได้ ลิ้มรสความเจ็บปวดอยู่ตอนนี้ค่ะ มาดูไพ่ พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นรักเก่าและก็รักใหม่ที่อาจารย์มองเห็นว่าจะเป็นยังไง ไพ่สี่ถ้วยแน่นอนล่ะค่ะอาจจะมี ความห่วงใยสิ่งเก่าๆบ้างแต่คุณก็เข้มแข็งแล้วอ่ะไพ่ The Chariot The Empress นะคะคุณพร้อมที่จะเดินหน้า Star คุณได้เททุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้ว The Hermit คุณพร้อมที่จะ ไปข้างหน้า นะคะไปแบบ มั่นใจอาจารย์มองนะถือตะเกียง คุณมีสติในการคิดน่ะนะคะ ในการที่กลับมา ดูแลตัวเอง Empress กลับมารักตัวเอง และไม่ได้กลับมาแบบเขาเรียกว่าหมดพลังนะมันเหมือนการชาร์จพลังใหม่ไพ่ Chariot นะอาจารย์เลยมองว่าสรุปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์น่าจะไป เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดี กับสิ่งเก่าๆก็น่าจะแปลว่า จบกันโดยสิ้นเชิงอะค่ะ ถ้าอย่างมากการกลับมาก็น่าจะเป็นได้แค่เพื่อนแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดราศีสิงห์นะคะ คุณได้ไพ่10ถ้วยนะคะได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่ The Hangman อัศวินถ้วย อัศวินดาบ แล้วก็ไพ่8เหรียญค่ะ สำหรับ คนโสดชาวราศีสิงห์อาจารย์มองคุณน่าจะเหมือนยัง มีบาดแผลในใจยังลืมไม่ได้นะ The Hangman น่ะแต่กำลังพยายามจะลืม นะคะ เพราะ10ถ้วยอาจจะเป็นความรักที่เคยคิดว่าคงจะครองคู่กันไป ตลอด ชั่วอายุไขอะไรประมาณนี้เลยแต่แล้วชีวิตคนเรามันพลิกผันน่ะนะคะมันเจอปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ อาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้ว นะคะใจคุณก็อาจจะยังคิดถึงแต่คุณก็กำลังพยายามที่จะ ทำใจเพื่อที่จะไปโฟกัสในเรื่องของบางคนก็ไป เรียนต่อนะคะไพ่ราชินีพระจันทร์การศึกษาหาความรู้ ไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกหรือไปเรียนคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะ คนโสดน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนการงานการเงินนะคะ8เหรียญ นะคะไพ่อัศวินดาบ อาจจะหันหลัง ให้เรื่องของความรักไปชั่วคราวนะอาจารย์มอง คุณยังไม่ได้คิดที่จะมีใครแบบจริงๆจังในปักนี้หรอกค่ะนะคะ น่าจะเป็นการไปโฟกัสในเรื่องของ การงานการเงินการเรียนอย่างแน่นอน และโอเคคุณก็จะมีสมาธิและมี ความสุขมากขึ้นและหรือบางคนอาจจะเข้าหาธรรมะ การนั่งปฏิบัติธรรมถือศีลสมาธิเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปที่วัดอาจจะทำที่บ้านก็ได้ นะคะ บางคนก็จะเป็นอย่างนั้น อาจจะหาบรรยากาศที่สงบหน้าห้องพระ ประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค มาดูไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่ King of Swords นะคะ ไพ่ราชินีถ้วย แต่มีข้อความภาษาไทยนะว่าเชยังตาย นะคะ แล้วก็ราชินีถ้วยรักเธอทั้งหมดของหัวใจอ่ะ นะคะ ก็น่าจะถอดความหมายไพ่จากคำแนะนำว่า ความรัก ถ้าเสียใจ หรืออกหักผิดหวังก็ไม่ถึงขั้น ต้องทำให้เราตายมะอะไรประมาณนี้ จงเข้มแข็งอ่ะ ราชาดาบนะคะ ต่อให้เราจะรักใครทั้งหมดของหัวใจราชินีถ้วย แต่ถ้าเมื่อเกิดความผิดหวังขึ้นมานะคะ เราต้องรักตัวเองนั่นแหละค่ะ ต้องเข้มแข็ง เรายืนหยัดอยู่ได้นะคะ King of Swords ดูไพ่คำแนะนำจาก Romance Angel ไพ่บอกว่า give your relationship a chance work on your partnership อีกใบนะคะ very soon clearly decide what you want so that it come to you now น่าจะแปลว่าการให้โอกาสในความสัมพันธ์นะคะ เร็วๆนี้ คุณต้องเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีอะอะไรก็ตามที่มันติดค้างในใจทั้งหลายให้ออกไปให้หมด แล้วคุณจะเจอใครที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้เห็นไหมคะ ต้องบอกเลยอกหัก ดีกว่ารักไม่เป็นก็ได้ เพราะคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้ศึกษา อาเช่นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ใครสักคนที่เข้ามาเป็น คู่รักที่ พลังงานตรงกัน นะ ความสุขจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือไพ่คำแนะนำนะคะ อาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการพลาดการรับชมจากการอัพคลิปของอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ